ครับ สวัสดีครับ กับผมนาย Supachai ศักดิ์ชัยกุล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์สี่หก วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างชิ้นงานที่มีชื่อว่าลูกสูบครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครับ เริ่มแรกเมื่อทำการเปิดโปรแกรม SolidWorks ผมก็จะเลือกคำสั่ง New เพื่อสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกในส่วนของ Part แล้วก็กดโอเค ก็จะปรากฏหน้าต่างในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะเริ่มทำการสเก็ตแบบคร่าวๆด้วยคำสั่ง Sketch แล้วผมก็จะเลือกเป็น Right Plane นะครับ ก็จะปรากฏจุด Origin ลูกศรสีแดงๆนี้ครับ ผมจะเริ่มทำการสเก็ตด้วยคำสั่ง Center Line นะครับ จากบริเวณจุด Origin นะครับ ลากขึ้นไปในลักษณะนี้นะฮะ กด อี เอส ซี ออกมา แล้วจากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Line วาดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ วาดให้เป็นเส้นเล็กๆนี้นะครับ นะครับ ผมซูมออกมาก่อน แล้วก็วาดต่อไป ให้เหมือนมีร่องประมาณสี่ร่องนะครับ นี่นะครับ จากนั้นผมจะกำหนดความสัมพันธ์ของเส้น แนวนอนทั้งหมด แปด เส้นนี้นะครับ ให้เป็นความสัมพันธ์แบบ equal นะครับ กดตกลง ผมก็จะกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นแนวตั้ง ให้มีความสัมพันธ์เป็น equal เหมือนกันนะครับ กดตกลง จากนั้นผมจะกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension นะครับ ผมก็จะให้ขนาด สองจุดห้า นะครับ เช่นเดียวกับเส้นในแนวตั้งนะครับ ผมจะให้มีขนาดเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็เส้นยาวเส้นนี้ผมจะให้มีขนาดเท่ากับ สาม นะครับ ก็จะปรากฏชิ้นงานในลักษณะนี้ จากนั้นผมผมจะซูมออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะวาดเส้นด้วยคำสั่งลายเช่นเดิมนะครับ จะลากเส้นตั้งแต่บริเวณนี้ ออกมาแล้วก็วาด ขึ้นไป ในลักษณะ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะกำหนดขนาด ให้เส้นสองเส้นนี้มีขนาดเท่ากับ หกสิบ นะครับ แล้วก็เส้นสองเส้นนี้มีขนาดเท่ากับ สามสิบ นะครับ แล้วก็เส้นสองเส้นนี้มีขนาดเท่ากับ สี่สิบ และสุดท้ายเส้น สองเส้นนี้ มีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนเส้นยาวเส้นล่างนี้นะครับ ให้เป็นเส้น ศูนย์กลางนะครับ เช่นเดียวกับเส้นนี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นเส้นศูนย์กลาง ผมก็จะเปลี่ยนเส้นยาวให้เป็นเส้น เต็มเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมจะทำการทิมเส้นยาวออกนะครับ ให้ได้ชิ้นงานลักษณะนี้นะครับ กด เอส ซี ออกมาหนึ่งที่ ผมจะซูมเข้าไป ผม จะวาดเส้น center line บริเวณ ด้านบนนี้นะครับ ให้เส้น center line นั้นมีความยาวเท่ากับ สี่สิบ นะครับ ดังนั้นผมก็จะกำหนดขนาด ด้วยคำสั่ง Smart Dimension เหมือนเดิมนะครับ ให้มีขนาด สี่สิบ จากนั้นผมก็จะทำการวาดวงกลมด้วยคำสั่ง Perimeter Circle นะครับ ก็คลิกบริเวณนี้แล้วก็บริเวณ จุดตัดนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที ทีนี้ผมจะกำหนดขนาดวงกลมนี้ให้มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กด Enter ลงไป จากนั้นผมจะทิมเส้นออกดังนี้นะครับ กดคำสั่งทิม แล้วก็เลือกเส้นโค้งเส้นนี้ เส้นตรงเส้นนี้ แล้วก็เส้นตรงเส้นนี้นะครับ จากนั้นก็กดตกลง ผมซูมออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะ ขึ้นรูปชิ้นงานด้วยคำสั่ง revolve นะครับ ในส่วนของ axis of revolution ผมจะเลือกแกนที่จะใช้หมุนก็คือแกนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ชิ้นงานจะ ถูกการขึ้นรูปในลักษณะดังนี้ ผมก็กดตกลงครับ จากนั้นผมจะทำการสเก็ตเส้นศูนย์กลางขึ้นมานะครับ ก็กดคำสั่ง สเก็ต แล้วก็เลือกบริเวณที่ต้องการจะวาดก็คือบริเวณนี้ แล้วผมก็จะเลือกคำสั่ง center line นะครับ ลากบริเวณนี้กับบริเวณนี้ กด F สี่ มาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดออกจาก Sketch จากนั้นก็เลือกในส่วนของ Tab Feature แล้วก็เลือก Reference Geometry แล้วก็เลือก Plane นะครับ ในส่วนของ First Reference ก็จะให้เลือกผิวนี้นะครับ Second Reference ก็จะเลือกเป็นเส้นนี้นะครับ แล้วก็กดตกลง ก็จะได้เพนในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นภาพตัดนะครับ ก็จะเลือก Section View แล้วกดตกลง ทีนี้ผมจะหมุนชิ้นงานเป็นภาพด้านขวาโดยการกดคำสั่ง View Orientation แล้วก็เลือกเป็น Right นะครับ จากนั้นผมจะทำการสเก็ตเส้นศูนย์กลางด้วยคำสั่ง Center Line นะครับ ก็เลือกบริเวณที่ต้องการจะสเก็ตก็คือบริเวณนี้ เช่นเดียวกับเส้น Center Line นี้ด้วยนะครับ จากนั้นผมจะทำการวาดเส้น ด้วยคำสั่ง line นะครับ ให้เส้นมีลักษณะ อย่างนี้นะครับ กด A หนึ่งทีตรงคีย์บอร์ดเพื่อเปลี่ยนให้เส้นกลายเป็นส่วนของเส้นโค้งนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็เลือกบริเวณนี้นะครับ ก็ลากลงมา กด อี เอส ซี ออกหนึ่งทีนะครับ จากนั้นผมจะกำหนดความสัมพันธ์ของส่วนโค้งนี้นะครับ กับจุด Origin ให้เป็น Coincident นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Midpoint ด้วยนะครับ แล้วกดตกลง แล้วก็เลือกจุดสองจุดนี้เป็น Horizontal นะครับ แล้วกดตกลง จากนั้นก็จะเลือกเส้นสองเส้นนี้ให้มันเท่ากันนะครับ ก็กดตกลง จากนั้นผมจะวาดเส้นลายนะครับ ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ผมจะกำหนดขนาดให้เส้นเมื่อกี้มีขนาดเท่ากับ สิบห้า นะครับ แล้วก็ผมจะวาดวงกลมจากจุดที่เราวาดเมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็จะกำหนดขนาดให้มีขนาดเท่ากับ สิบห้า เช่นกันนะครับ จากนั้นผมจะทำการ extrude cut นะครับ ผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองแบบ isometric ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกบริเวณที่ต้องการจะ extrude ก็คือวงกลม แล้วก็ส่วนของผิวโค้งสองส่วนนี้นะครับ ผมจะเลือก direction สอง ด้วยนะครับ เพื่อทำการ extrude ออกมาในอีกทิศทางหนึ่งนะครับ แล้วกดตกลง ผมก็จะเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองปกตินะครับ เนี่ยนะครับ ครับก็จะเห็นว่าชิ้นงานก็จะปรากฏออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนมุมมองกลับเป็น isometric ก่อนนะครับ จากนั้นทำการใส่สีให้กับลูกสูบนะครับ เพราะว่าเลือกบริเวณที่ต้องการจะใช้โดยการกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Edit Appearance ก็จะปรากฏหน้าต่างในลักษณะนี้ครับ กดเลือก Appearance Color ผมเลือกเป็น Paint แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกสีเป็นสีขาวกดตกลง ก็จะปรากฏชิ้นงานลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะ Fillet ลบคมให้เป็นรัศมีความโค้งสักหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ผมก็จะใส่ค่าหนึ่งลงไป แล้วผมก็จะเลือกบริเวณที่จะ Fillet ก็คือบริเวณวงกลมด้านบนนะครับ แล้วก็วงกลมด้านในด้วยนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ เห็นไหมครับว่าชิ้นงานในส่วนของลูกสูบทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ